นี่เลยครับเจมิ้นบริการดีสุดๆ อยากได้อะไร จัดให้จัดให้หมดเลยครับ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดจริง
เซลล์มิ้นนะครับ คุณมิ้นนะครับครับผม เซลล์รูปหล่อนะฮะบริการดีถึงที่เลยครับ วันนี้มาส่งป้ายถึงบ้านเลยรถก็มาส่งถึงบ้านเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ
เซลล์ดูแลดีไม่ต้องห่วงครับ ติดต่อมาทางเจ๊มิ้นได้เลยนะครับ ได้แน่นอน ยังไงก็ได้ก็โดน
น้องมิ้นค่ะ อันเนี้ยแบบ รถแลกแจกแถมแบบดีมาก ออปชั่นเต็มค่ะ แนะนำเลยนะคะ Ford ค่ะ สวยถูกใจ ยับ
สวัสดีครับ เจ๊มิ้นFord นะครับผม มาพบคุณผู้ชมคุณลูกค้าทุกท่านเหมือนเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาชมแนวทางการตกแต่ง ในรุ่นแคปของรถกระบะ Ford นะครับผมสำหรับ รายละเอียดรุ่นรถแล้วก็ชุดแต่งรอบคันเนี่ยมีอะไรบ้างของคันนี้เดี๋ยวไปชมกันในคลิปเลยนะครับไปเลย มาชมกันเลยนะครับผมกับกระบะแคปสีดำด้านหลังผมนี้นะครับผม คันนี้เป็นรุ่น Ford Ranger XL+ Sport นะครับผมราคาณปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับผม สำหรับ XL+ Sport นะครับผมก็จะมากับเครื่องยนต์ ดีเซล สองจุดสอง ลิตรนะครับผมหนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับผมเกียร์เป็นเกียร์หก สปีดนะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดา XL+ Sport จะไม่มีเกียร์อัตโนมัตินะครับผมถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติเนี่ยรุ่นแคปเนี่ยจะเริ่มที่ เอ็กซ์ แอล ที นะครับผม ห้องเครื่องของ Ford ก็เหมือนเดิมนะครับแบ่งซ้ายขวาชัดเจนนะครับผมของเหลวแล้วก็ไฟฟ้าตรงกลางเป็นเครื่องยนต์นะครับผมรวมถึงโช้คอัพฝากระโปรงหน้านะครับผมที่มีมาให้ทุกรุ่นนะครับสำหรับกระบะ Ford เนี่ยมีโช้คอัพฝากระโปรงหน้าทุกรุ่นครับตั้งแต่หัวเดี่ยวเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูการตกแต่งรอบคันของกระบะแคปคันนี้ดีกว่าครับผมไปเลยนะครับผม ครับผม มาเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับสิ่งที่ติดเพิ่มให้ลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวไล่ลงมาเลยนะครับผม ฟิล์มเซรามิกนะครับผมรอบคัน ตรงนี้ลูกค้าเลือกได้นะครับผมอยากได้ความมืดความสว่างขนาดไหนนะครับผมเลือกได้เลยนะครับผม ไล่ต่อลงมานะครับผม กระจังหน้า Ford ตรงนี้ตัวอักษร ลูกค้าก็สามารถเลือกทำสีได้เหมือนกันนะครับผมอย่างคันนี้ทำเป็นสีดำด้านตัดกับสีแดงนะครับผม ลูกค้าอยากได้เป็นสีขาวตัดดำหรือสีดำล้วนก็ได้นะครับผมจัดให้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับผม ไล่ต่อเนื่องลงมานะครับผม กันชนหน้าเหล็ก พร้อมห่วงลากจูงสองห่วงนะครับผม ตัวนี้เป็นของ Outlander นะครับผม สวยงามแล้วก็มาพร้อม ไฟตัดหมอกด้วยนะครับ รวมถึง ด้านล่างเนี่ยก็จะมีแคร้งกันกระแทกให้ด้วยนะครับผม หมดแล้วครับสำหรับชุดแต่งด้านหน้าของ เอ็กซ์ แอล Plus Sport กระบะแคปจาก Ford คันนี้นะครับผมเดี๋ยวไปชมด้านข้างกันต่อเลยนะครับไปเลย มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะครับผม ไล่มาเลยนะครับ คิ้วล้อหกนิ้วแบบมีหมุดนะครับคิ้วล้อเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับอยากได้แบบเรียบหรือแบบมีหมุดรวมถึงอยากได้สีดำด้านหรือสีดำเงานะครับผมลูกค้าเลือกได้หมดเลยนะครับรวมถึงถ้าเป็นคิ้วล้อแบบมีหมุดแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้เจาะตัวรถนะครับเพราะหมุดตัวนี้เป็นหมุดหลอกนะครับ หมุดหลอกนะครับผมไม่ได้เจาะตัวรถนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผม ไล่ต่อลงมาเลยนะครับ ล้อแม็กซ์พร้อมยางนะครับผมตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับอยากได้แม็กขนาดกี่นิ้วสิบหกนิ้วสิบเจ็ดนิ้วสิบแปดนิ้วหรือว่าอยากได้ยี่สิบนิ้วออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่ล้นๆเป็นแบบทรงเมกาก็ได้นะครับผมจัดให้ลูกค้าหมดเลยรวมถึงยางเนี่ยอยากได้เป็นยาง เอช ที วิ่งทางเรียบยาง เอ ที ที่วิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางลุยนะครับผมหรืออยากได้ยาง เอ็ม ที ยาง mud terrain แบบว่าลุยๆดอกใหญ่ๆไปเลยก็ได้นะครับผมจัดให้ตามความต้องการของลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมเพราะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะครับอย่างคันนี้เลือกใส่เป็นแม็ก สิบหกนิ้วนะครับผมกับยาง เอ ที ของ Monster นะครับผมเป็น เอ ที สาม นะครับผม ซีรีส์ยางเนี่ยก็จะเป็น สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับผม ไล่ต่อเนื่องมาเลยนะครับ คิ้วกันศาสตร์นะครับผมอ่าคิ้วกันศาสตร์เหมือนที่ผมบอกทุกคลิปนะครับผมฟิล์มกรอบป้ายผ้ายางคิ้วกันศาสตร์กระบะ liner รวมถึงถ้าเป็นรุ่น cab เนี่ยก็จะมีเบาะ cab ด้วยนะครับเป็นอุปกรณ์ของแต่งพื้นฐานที่เราติดให้ลูกค้าทุกคันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวเลย ไล่ต่อมานะครับ ลายสติกเกอร์ รอบคันนะครับผม ในส่วนของลายสติกเกอร์เนี่ยลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับถ้าเกิดเป็นลายสติกเกอร์ลายสาดโคลนจาก Ford เนี่ยก็มีให้เลือกกว่าร้อยลายอยู่แล้วนะครับผมรวมถึงอยากได้เป็นชื่อตัวเองชื่อแฟนชื่อลูกชื่อร้านชื่อแก๊งชื่อกลุ่มได้หมดเลยนะครับผมยินดีมากๆลูกค้าจะออกแบบมาเองก็ได้หรือว่าจะมีเป็นข้อความมาให้เราช่วยออกแบบให้ก็ได้นะครับผมยินดีมากๆเลยนะครับผม ไล่ต่อลงมานะครับ บันไดข้างเหล็กนะครับผม ตัวนี้เป็นของ Limitless นะครับผมอของ ที่เรียกกันว่าบันไดข้างเหล็ก แอล เอ็ม นั่นเองนะครับผม สวยงามนะครับผมแล้วก็แข็งแรง ใช้งานได้จริงนะครับผม บันไดข้างเหล็กเนี่ยก็มีหลายยี่ห้อนะครับลูกค้าลอง สนใจยี่ห้อไหนหรือว่าอยากรู้ข้อมูลก็ลองสอบถามได้นะครับรวมถึงชุดแต่งกันชนหน้ากันชนหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นคิ้วล้อที่ติดให้เหมือนด้านหน้านะครับผม โอเคครับหมดแล้วสำหรับด้านข้างของคันนี้นะครับผมเดี๋ยวไปชมด้านท้ายกันต่อเลยครับไปเลย มาต่อที่ด้านท้ายนะครับผม ไล่ลงมาเลยนะครับ กระบะ liner ติดให้ทุกคันนะครับผมเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่เราติดให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับผม ไล่ต่อลงมานะครับ ฝาครอบกระบะท้าย Ford เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็โดดเด่นให้กับตัวรถนะครับผมรวมถึงตัวอักษร Ford เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกทำสีได้นะครับอยากได้เป็นสีอะไรอย่างคันนี้ทำเป็นดำตัดกับแดงนะครับผมหรือลูกค้าอยากได้เป็นสีขาวตัดดำหรือดำล้วนได้หมดนะครับ ต่อเนื่องลงมาเลยนะครับผม กันชนเหล็ก เป็นของ Outlander เหมือนกันนะครับผมเข้ากับด้านหน้าเลยเป็นกันชนหน้าก็กันชนเหล็กของ Outlander ด้านหลังก็ Outlander นะครับผมพร้อมห่วงลากจูงสองห่วงเหมือนกัน แล้วก็ไฟสองป้ายทะเบียนนะครับผม แต่คันนี้ไม่ได้ใส่หมุดลากเรือนะครับผมไอ้ตรงหมุดลากเรือหรือว่าห่วงลากจูงเนี่ยลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาแบบมีหรือไม่มีนะครับผมเลือกได้ทั้งหมดเลยนะครับผม โอเคครับหมดแล้วสำหรับชุดแต่งรอบคันของคันนี้นะครับผมเดี๋ยวไปชมภายในคร่าวๆกันสักนิดแล้วกันนะครับผมไปเลย ครับผมมาต่อกันที่ภายในของ Ranger เอ็กซ์ แอล Plus คันนี้นะครับผม Ranger เอ็กซ์ แอล Plus Sport เนี่ยจะมาพร้อมกับ หน้าจอ Multi Touch Screen แปด นิ้วจาก Ford ด้วยนะครับผมจอตัวนี้ที่ผมเคยบอกในทุกคลิปว่า จะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยหลังเกิดเหตุก็คือระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับผมเป็นระบบความปลอดภัยหลังเกิดเหตุที่สำคัญมากๆเลยนะครับผม คันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับผม เบาะ เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะครับผมทำเป็นสีดำแล้วก็เดินด้ายคู่ตะเข็บสีแดงเพิ่มความสปอร์ตนะครับผมทำให้รถเราดูหรูหรายิ่งขึ้นนะครับผมรวมถึงด้านข้างประตูเนี่ย ก็ทำเป็นหนังสีดำแล้วก็เดินตะเข็บคู่สีแดงให้นะครับผมเข้ากับตัวเบาะสวยงามนะครับผมดูสปอร์ตสวยงามยิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับผม พวงมาลัยของ Ford เนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าควบคุมด้วยมอเตอร์เจ้าเดียวในตลาดนะครับผม เวลาเรากลับรถพวงมาลัยเนี่ยจะมีน้ำหนักเบานะครับผม control ง่ายรวมถึงเมื่อเราใช้ความเร็วสูงเนี่ยตัวพวงมาลัยเนี้ยก็จะหน่วงตามความเร็วของเรานะครับผมเพื่อความปลอดภัย พวงมาลัยก็จะมาพร้อมกับปุ่ม multifunction สองฝั่งนะครับผมฝั่งซ้ายก็จะควบคุมเกี่ยวกับในระบบ Entertainment ต่างๆนะครับผมโทรเข้าโทรออกเพิ่มเสียงลดเสียงเพลงเปลี่ยนเพลงอะไรอย่างนี้นะครับผมควบคุมการทำงานสำหรับจอด้านซ้าย ส่วนปุ่มด้านขวาเนี่ยก็ควบคุมการทำงานของจอด้านขวานะครับผมในส่วนของ set trip ต่างๆดูข้อมูลต่างๆของตัวรถระยะทางที่เดินทางมาหรือว่า อัตราการใช้น้ำมันที่เราใช้ไปอะไรต่างๆพวกนี้นะครับผม แล้วก็ที่ติดเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับสำหรับ เอ็กซ์ แอล Plus Sport คันนี้ก็คือ กล้องบันทึกด้านหน้าและก็ด้านหลังพร้อมกล้องถอยจอดด้วยนะครับผม มาพร้อมกับ ตัวกระจกมองหลังอย่างนี้เลยนะครับผมติดเพิ่มเติมให้ลูกค้าตามความต้องการนะครับผมอยากได้กล้องเพิ่มเนี่ยอยากได้รุ่นไหนลูกค้าก็ request ได้นะครับผมหรือว่าจะให้เราแนะนำก็ได้นะครับผม เบาะแคป แถมให้อย่างที่บอกนะครับผมอุปกรณ์พื้นฐานพวกนี้คิ้วกันสาดกระบะ liner เบาะแคปกรอบป้ายพยางฟิล์มกรองแสงพวกนี้แถมให้อยู่แล้วนะครับผมทุกคันนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผม โอเคครับหมดแล้วครับสำหรับ เอ็กซ์ แอล Plus Sport คันนี้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับแนวทางการตกแต่งของกระบะแคปคันนี้นะครับผมคันนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็น เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับผมราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับผม ลูกค้าเนี่ยสนใจรถยนต์ Ford ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนอยู่นะครับผมทักหาเจมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับในทุกช่องทางที่ผมได้ทิ้งไว้ให้เลยนะครับผม รวมถึงถ้าสงสัยว่าทำอาชีพเนี้ยออกรถได้ไหมเงินเดือนทั้งนี้สามารถออกรถได้ไหมทักมาถามได้นะครับหรือว่าอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับผมทิ้งคอมเมนต์หรือทักมาถามผมได้เหมือนกันนะครับผม ผมจะมาไล่ตอบทุกคำถามเลยนะครับผมแล้วก็รับประกันว่าข้อมูลเนี่ยถูกต้องแน่นอนนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาคลิปนี้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเจ๊มิ้นFord เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ